อ่ะ ครึ่งสอง รอบ8ทีมครึ่งสองกับเจอกับบาร์ดี้ ครึ่งแรกแพ้ไป 3-0 แต่ว่าเปลี่ยนตัวสำรองลงมา ไม่ได้ยิงเขาเลยนะ ไม่ได้ไป หน้ากรอบเขตโทษเขาเลย เขาคาดบอลสูงเพราะว่าไอ เด็กที่ ได้เล่นเจลีกอะ ส่วนมากเนี่ยก็จะออกจากตรงนี้แหละซะเยอะ อันนี้ตัวสำรอง พอตัวสำรองก็คาดต่างกันมากเลย ได้บุกอยู่ พอตัวสำรองได้บุก จริง โอ้คาดต่างกัน ตัว อันนี้ถ่ายเพื่อศึกษา ทุ่มทุนสร้างมาก ล้มลุกคลุกคลานไป ต่างกันนะ แต่เข้าประชิดตัวจี้ตัวเลยนะ เห็นไหม ก็จะไม่ลนลานนะเห็นไหมเห็นไหม คือเขาสอนเด็กอย่างนี้ก็คือโรงเรียนนี้มีชื่อเสียง เขาสอนเด็กอย่างเงี้ย หน้ากรอบเขตโทษปากประตูตัวเองก็นี่แหละก็เอาบอลขึ้นมา จากเท้าสู่เท้าส่งถึงกัน ไม่เคลียร์บอลไม่เตะทิ้ง นะ เป็นไรเซตะ อุ้ย หมายว่า ไกลไป ยิงเขาได้ไหม ตัวสำรองลงแล้วนะ อันนี้คือปกติถ้าฟูลทีมก็ไม่เคยชนะเขาสักครั้ง <laughs> มีขาดไป2คน อุ้ย เขาฟาวไหม ปกติเซย่า1ต่อ1นี่จะผ่านนะ แต่เห็นไหมคาร์ดบอลอะ ซึ่ง1ต่อ1นี่คือหลบผ่านเลย แต่นี่คือแบบพอคาร์ดบอลสูงเนี่ย ไม่ค่อยผ่าน เดี๋ยวจะไปถ่ายไอ้ สิ้นเดือนนี้ ยังไม่ได้ช็อต ยิง สักครั้งเลย เดี๋ยวจะไปถ่ายเวลาเขาไปเล่นกับไอ้ ทีมเจลีก อะคาเดมี่ฟอนตาเล่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยซูมภาพไม่ทัน แต่ที่ญี่ปุ่นนะมีเส้นทางในการเดินไปถึงยอดพีระมิดนะหลากหลาย คัดไม่ติด ก็ไม่ได้คัดไม่ติดไอสโมสรใหญ่สโมสรของเจลีกก็ไม่ได้หมายความว่า เส้นทาง ชีวิตจะจบนะจะหมดนะ มันมีเส้นทางหลายเส้นทาง ไปสู่ยอดพีระมิด คือการเป็นโปรเป็นมืออาชีพ เป็นนักกีฬาอาชีพ เตะได้ไหมลูก ไม่โด่งแต่ไปไกลก็โอเคแล้ว ไหมถ่ายบอลเร็วมากเลย รู้แล้วนะว่าอยู่ที่ไหนเห็นไหมเห็นไหม รู้ใจกันรู้ทางกันว่าบอลจะไปไหน มันอาจจะดูไม่สนุกนะเกมเนี้ย ว่าเป็นรองเขาเยอะ 3-0 ต่อบอลกันไม่ติด ต่อบอลกันไม่ติดเลยนะน้องเนาะ หาบอลไม่เจอ บอลพอบอลคาสูงเห็นไหม เสาสองนี่ว่างเลย ฟาวเนาะ อันนี้คือคาดบอลสูงแล้ว เราก็มองว่าทันเกม ทันไอ้นี่กัน บางทีก็จะเล่นรุนแรงเริ่มเล่นรุนแรง
入ったんだ。
โซตาอาริกาโตะ โกคีปเปอร์จำเป็น
うわ、いいボール入った。
หมดเวลาแล้ว อีกครึ่งนึงเหลืออีกครึ่งนึงจะยิงเขาได้ไหม ไหม เซย่าก็เล่นไม่ได้เลยปกติเซย่านี่คือเก่งที่สุดในทีมแล้ว
いいんじゃない？おお。
อืม ไม่เป็นไร หมดเวลาแล้ว เอายิงสักลูก ทีเจก็เอาไม่อยู่ ทีเจก็หยุดเขาไม่อยู่ คลาสมันสูง โอเค เดี๋ยวอีกครึ่งนึง มันแพ้อยู่ 3-0 อยู่ ดูเพื่อศึกษาฟุตบอลเด็กญี่ปุ่น แล้วเขาเป็นมืออาชีพเลยนะ <laughs> ประมาณว่าทีมเขามีชื่อเสียง <laughs> ระบบการจัดการของเขาก็จะมืออาชีพ <laughs> ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ครึ่งที่ 3 นี้จะเปลี่ยนตัวจริงลงมา เดี๋ยวผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปถ่ายครึ่งที่ 3 ต่อ โอเคนะ